เฟซบุ๊กเพจดาราภาพยนตร์รายงานว่านักแสดงมากฝีมือเจสันยังได้แจ้งข่าวดีผ่านโซเชียลมีเดียเจสันยังแปดว่าตอนนี้เรียนจบและผ่านการฝึกอบรมปฏิบัติงานเป็นข้าราชการตำรวจสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วโดยเจสันได้โพสต์ภาพตัวเองในวันที่เรียนจบใส่ชุดข้าราชการตำรวจของออสเตรเลียพร้อมข้อความว่า วันนี้ผมได้สำเร็จการศึกษาและผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตร Protective Service และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ Protective Service Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์บนแผ่นดินของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าพ่อกับแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ท่านทั้งสองคงดีใจมากเพราะการสอบเข้าหน่วยงานราชการไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อเข้ามาแล้วจะเรียนจบไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับฝันที่เป็นจริงชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการเรียนรู้ชีวิตคือการทำความดีแด่พ่อกับแม่ ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเรือเอกธานีผุดผาดคุณกันกันจารึกมิสเตอร์เดวิดวิลสันรวมถึงกำลังใจจากพ่อเปียพลังจักรพัฒน์คุณอนุโรชาพานุพัฒน์ดรปนัดดาวงผู้ดีคุณธนสารวงราชพันตำรวจโทณัฐนันท์ม่วงงามพันตำรวจตรีอำนาจวงสมบัติ มิสพอลล่าและอีกหลายท่านครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอดผมขอลาพักงานแสดงไปก่อนนะครับขอไปทำงานที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กและหาประสบการณ์ชีวิตก่อนนะครับ